ครับ เรามาชม รีโวหัวเดี่ยว สองจุดแปด ครับ กับชุดยก สิบ นิ้วครับลำนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประกอบนะครับ เป็นรีโวหัวเดี่ยว สองจุดแปด นะครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ มาจัดเป็นชุดยก สิบ นิ้วนะครับ ของยูนิคอนนะครับ ยางที่เราเห็นก็ จะเป็น สี่สิบ นิ้วครับ ขนาดความสูงนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ชุดยกของยูนิคอนครับ สิบ นิ้วฮะ สปริงที่เลือกใช้แบบนุ่มๆก็ต้องเป็น งานของออสซี่ครับ ยกสูงขนาดนี้ก็ต้องมีโช้คของ Profender ซับแทงปรับแปดนะครับ ถึงจะเอาอยู่ครับ ลำนี้ก็ มาจากอำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองครับ ของเสี่ยสราวุธนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ส่งเข้าประกวดครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็มาใช้บริการกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ชุดยก สิบ นิ้วนะครับ ลำนี้ถือว่า ล้อยางนี่มา สะใจเด็ดพี่จริงๆฮะ <laughs> กับชุดยก สิบ นิ้วแล้วก็มา เข้ากันเป็นปลีเป็นคุยเลยฮะ มา เดี๋ยว ตอนเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ว่า จะโหดเร้าใจขนาดไหนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สราวุธนะครับ เสี่ยเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจอยากเอาทุเรียนมาขายนะครับ หรือไปรับ ทุเรียนมาขายแล้วก็มา โทรศัพท์หากันได้เลยนะครับ ทุเรียนคุณภาพเกรด เอ ครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สาม ห้า นะครับ ของพี่สราวุธนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ รูปหล่อใจดีครับ โทรศัพท์หากันได้เลยนะครับ นี่ครับ ชุดยกครับ แหนบยกนะครับ ต้องใช้เป็นแหนบยกนะครับ ข้างหลัง หน้าหลังก็เป็นโช้คซับแทงปรับแปดนะครับ นี่ครับ ของ Profender ฮะ จบในไม้เดียวครับ นี่ฮะ ซับแทงปรับแปดนี่ก็ปรับอารมณ์ความนุ่มนวลได้สบายมากครับ เนี่ยชุดยกของยูนิคอนสิบนิ้วนะครับ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับนี่ฮะ ยางสี่สิบนิ้วพร้อมล้อขอบสิบเจ็ดออฟลึกเจ็ดสิบเลยทีเดียวครับ จะปวดรวดร้าวฮะ ต้องมีเสริม super arm ด้วยนะครับสีฟ้าฟ้านี่ฮะ ถึงจะเอาอยู่ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วก็แหม ด้วยว่าความสูงมัน ค่อนข้างจะสูงนะครับนี่เจ้าของรถพี่สราวุธนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สูงๆแบบนี้ต้องมี super arm นะครับไม่งั้นจะมีอาการย้วยนะครับ โยนนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ย รู้สึกได้เลยนะครับ ชุดยกหกนิ้วสิบนิ้วนี่จริงๆแล้วเนี่ยน่าใส่นะครับเป็นกันโคลงกันเซกันสะบัดในหนึ่งคู่ครับสีฟ้าฟ้า จะเป็นสีแดงสีฟ้าสั่งได้ครับ หล่อๆแบบนี้ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้าครับ